วัตถุสังคหะ การสงเคราะห์จิตเจตสิกโดยประเภทแห่งวัตถุ ชื่อว่าวัตถุสังคหะ วัตถุหก วัตถุมีหกคือ หนึ่ง จักขุวัตถุได้แก่จักขุประสาท สอง โสตวัตถุได้แก่โสตประสาท สาม ฆานวัตถุได้แก่ฆานประสาท สี่ ชิวหาวัตถุได้แก่ชิวหาประสาท ห้า กายวัตถุได้แก่กายประสาท หก หัตถยวัตถุได้แก่หัตถยรูป วจนะถาและคำอธิบาย วสันติปฏิฏฐหันติ จิตตเจตสิกา เอตถาติ วัตถุเท่ากับวัตถุ จิตเจตสิกทั้งหลายย่อมอาศัยอยู่ในธรรมใด ฉะนั้นธรรมที่เป็นที่อาศัยของจิตเจตสิกเหล่านั้นชื่อว่าวัตถุ ธรรมดาพื้นแผ่นดินย่อมเป็นที่อาศัยของอวิญญาณกวัตถุ คือบรรดาสิ่งที่ไม่มีชีวิต มีสถานที่ภูเขาต้นไม้แม่น้ำเป็นต้น เป็นสวิญญาณกวัตถุ คือบรรดาสิ่งที่มีชีวิต มีมนุษย์สัตว์เดรัจฉานเป็นต้น และผืนแผ่นดินนี้ก็ย่อมรองรับบรรดาอวิญญาณกวัตถุ สวิญญาณกวัตถุทั้งหลายเหล่านั้นไว้ตามธรรมชาติของตน ข้อนี้ฉันใดวัตถุรูปทั้งหกมีจักขุวัตถุเป็นต้น ก็ย่อมเป็นที่อาศัยของจิตเจตสิกทั้งหลาย และรองรับจิตเจตสิกทั้งหลายนั้นตามสภาพของตนเช่นเดียวกัน บรรดาต้นไม้ทั้งหลายย่อมเกิดงอกงามเจริญขึ้นได้ก็โดยอาศัยพื้นแผ่นดินฉันใด จิตเจตสิกทั้งหลายปรากฏขึ้นได้และเกิดขึ้นเรื่อยๆไปได้นั้น ก็โดยอาศัยวัตถุรูปทั้งหกฉันนั้น ฉะนั้นวัตถุรูปทั้งหกนี้จึงเปรียบได้เหมือนกับพื้นแผ่นดิน จิตเจตสิกเปรียบเหมือนอวิญญาณกับวัตถุ สวิญญาณกับวัตถุ ด้วยเหตุนี้จึงกล่าวได้ว่าจิตเจตสิกทั้งหลายอยู่ในวัตถุรูปทั้งหก แต่ข้อหานี้หาใช่เป็นตามปรมัตถนัยไม่ กล่าวโดยโวหารเท่านั้น เหมือนกับที่กล่าวว่าต้นไม้ต่างๆอยู่ในพืช หรือเสียงระฆังอยู่ในระฆัง ซึ่งความจริงนั้นต้นไม้ก็ไม่ได้อยู่ในพืช เสียงระฆังก็ไม่ได้อยู่ในระฆัง แล้วแต่เหตุปัจจัย ถ้าเหตุปัจจัยเกิดขึ้นครบแล้ว ต้นไม้ก็เกิดขึ้นจากพืชได้ เสียงระฆังก็เกิดจากระฆังได้ จิตเจตสิกที่เกิดขึ้นโดยอาศัยวัตถุรูปหกก็เช่นเดียวกัน ถ้ามีเหตุปัจจัยครบแล้ว จิตเจตสิกก็เกิดจากวัตถุรูปได้ ถ้าเหตุปัจจัยไม่ครบ จิตเจตสิกก็เกิดจากวัตถุรูปหกไม่ได้ ธรรมที่เป็นเหตุปัจจัยให้จิตเจตสิกเกิดขึ้นจากวัตถุรูปหกได้นั้น มีเหตุที่เป็นหลักสำคัญอยู่สามอย่างคือ หนึ่ง อดีตกรรม สอง วัตถุ สาม อารมณ์ เมื่อครบสามอย่างนี้แล้ว จิตเจตสิกก็เกิดขึ้นจากวัตถุรูปหก ได้การแสดงเหตุปัจจัยแห่งการเกิดขึ้นของจิตเจตสิกที่เกี่ยวด้วยวัตถุรูปหก ก็มุ่งหมายเอาเฉพาะแต่ในปัญจโวการภูมิเท่านั้น สำหรับในจตุโวการภูมินั้น เหตุปัจจัยที่ทำให้จิตเจตสิกเกิดขึ้น ย่อมมีเพียงสองอย่างคือ อดีตกรรม หนึ่ง อดีตกรรม สอง อารมณ์ คาถาการแสดงการจำแนกภูมิสามสิบ โดยวัตถุรูปหก และวิญญาณธาตุเจ็ด ฉะวัตถุนิสิตากาเม สตรูเป จตุพิธา เจวัตถุนิสิตารูเป ทาเตวกานิสิตามตา นักศึกษาทั้งหลายพึงทราบ วิญญาณธาตุเจ็ดที่อาศัยวัตถุรูปหกเกิดในกามภูมิสิบเอ็ด พึงทราบวิญญาณธาตุสี่คือจักขุวิญญาณธาตุโสตวิญญาณธาตุมโนธาตุมโนวิญญาณธาตุที่อาศัยวัตถุรูปสามคือจักขุวัตถุโสตวัตถุหทัยวัตถุเกิดในรูปภูมิสิบห้าเว้นอสัญญาสัตตภูมิ พึงทราบมโนวิญญาณธาตุหนึ่งที่ไม่ได้อาศัยวัตถุรูปเกิดในอรูปภูมิสี่ คาถาแสดงการจำแนก จิตที่อาศัยไม่ได้ที่อาศัยและไม่ได้อาศัยวัตถุรูปโกฏโดยแน่นอนและไม่แน่นอน เตจตาลีสะนิสายะเทวจตาลีสะชายเรนิสายะจะอนิสายะปการุปาอนิสิตา จิตสี่สิบสามดวงคือปัญจวิญญาณธาตุสิบมโนธาตุสามมโนวิญญาณธาตุสามสิบได้แก่โทสะมูลสองสันติรณจิตสามหเสตุปาทจิตหนึ่งมหาวิภัคจิตแปดรูปาวชรจิตสิบห้าโสตาปฏิมัคคจิตหนึ่งเหล่านี้เกิดขึ้นโดยอาศัยวัตถุรูปแน่นอน จิตสี่สิบสองดวงคือโลภะมูลจิตแปดโมหะมูลจิตสองมโนทวาราวชนะจิตหนึ่งมหากุศลจิตแปดมหากิริยาจิตแปดอรูปาวชรกุศลจิตสี่อรูปาวชรกิริยาจิตสี่โลกุตละจิตเจ็ดเว้นโสตาปฏิมัคเหล่านี้เกิดขึ้นโดยอาศัยรูปไม่แน่นอน อรูปวิปากจิตสี่ย่อมเกิดขึ้นโดยไม่ได้อาศัยวัตถุรูปเลย คำอธิบายในคาถาที่หนึ่ง การจำแนกวิญญาณธาตุเจ็ดที่เกิดในกามภูมิสิบเอ็ดโดยวัตถุรูปหก ชวัตถุนิสิตากาเมสตะหนึ่งจักขุวิญญาณธาตุสองอาศัยจักขุวัตถุเกิดสองโสตวิญญาณธาตุสองอาศัยโสตวัตถุเกิดสามฆานวิญญาณธาตุสองอาศัยฆานวัตถุเกิดสี่ชิวหาวิญญาณธาตุสองอาศัยชิวหาวัตถุเกิด ห้ากายวิญญาณธาตุสองอาศัยกายวัตถุเกิด หกมโนธาตุสามอาศัยหทัยวัตถุเกิด เจ็ดมโนวิญญาณหกสิบเจ็ดได้แก่กามจิตสี่สิบเอ็ดเว้นทวิปัญจวิญญาณสิบมโนธาตุสามและมหคตกุศลจิตเก้ามหคตกิริยาจิตเก้าโลกุตระจิตแปดอาศัยหทัยวัตถุเกิด การจำแนกวิญญาณธาตุสี่ที่เกิดในรูปภูมิสิบห้าโดยอาศัยโดยวัตถุรูปสาม รูเปจตุพิธาเทวัตถุทางนิสิตาหนึ่งจักขุวิญญาณธาตุสองอาศัยจักขุวัตถุเกิดสองโสตวิญญาณธาตุสองอาศัยโสตวัตถุเกิดสามมโนธาตุสามอาศัยหทัยวัตถุเกิดสี่มโนวิญญาณธาตุหกสิบสองได้แก่โลภะมูลจิตแปดโมหะมูลจิตสองสันติรณจิตสามมโนทวาราวชนะจิตหนึ่งหเสตุปาทจิตหนึ่งมหากุศลจิตแปดมหากิริยาจิตแปดรูปาวจรจิตสิบห้าอรูปาวจรกุศลจิตสี่อรูปาวจรกิริยาจิตสี่โลกุตระจิตแปดเหล่านี้อาศัยหทัยวัตถุเกิด วิญญาณธาตุหนึ่งที่เกิดในอรูปภูมิสี่โดยไม่อาศัยวัตถุ โดยไม่ได้อาศัยวัตถุ อรูเปทาเตวกานิสิตา มโนวิญญาธาตุสี่สิบหกได้แก่โลภะมูลจิตแปดโมหะมูลจิตสองมโนทวาราวชนะจิตหนึ่งมหากุศลจิตแปดมหากิริยาจิตแปดอรูปาวจระจิตสิบสองโลกุตระจิตเจ็ดเว้นโสตาปัตติมรรคเหล่านี้ย่อมเกิดขึ้นโดยไม่ได้อาศัยวัตถุรูปอย่างหนึ่งอย่างใด คำอธิบายในคาถาที่สองการจำแนกจิตสี่สิบสามที่อาศัยวัตถุรูปเกิดแน่นอนโดยวัตถุรูปหก เตจัตตาสีละนิสายะชายเลหนึ่งจิตที่อาศัยจักขุวัตถุเกิดโดยแน่นอนมีสองดวงคือจักขุวิญญาณจิตสอง สองจิตที่อาศัยโสตวัตถุเกิดโดยแน่นอนมีสองดวงคือโสตวิญญาณจิตสอง สามจิตที่อาศัยฆานวัตถุเกิดโดยแน่นอนมีสองดวงคือฆานวิญญาณจิตสอง สี่จิตที่อาศัยชิวหาวัตถุเกิดโดยแน่นอนมีสองดวงคือชิวหาวิญญาณจิตสอง ห้าจิตที่อาศัยกายวัตถุเกิดโดยแน่นอนมีสองดวงคือกายวิญญาณจิตสอง หกจิตที่อาศัยหทัยวัตถุเกิดโดยแน่นอนมีสามสิบสามดวงคือโทจะโทสะมูลจิตสอง ห้าจิตที่อาศัยกายวัตถุเกิดโดยแน่นอนมีสองดวงคือกายวิญญาณจิตสอง หกจิตที่อาศัยหทัยวัตถุเกิดโดยแน่นอนมีสามสิบสามดวงคือโทสะมูลจิตสองมโนธาตุสามตถารัมมณจิตสิบเอ็ดหสิตุปัฏฐจิตหนึ่งรูปาวจระจิต สิบห้าโสตาปฏิวัคจิตหนึ่งจิตทั้งสี่สิบสามดวงเหล่านี้อาศัยวัตถุรูปเกิดโดยแน่นอนเพราะจิตเหล่านี้ย่อมเกิดในปัญจโวกรภูมิเท่านั้นหมายความว่าจิตสี่สิบสามดวงเหล่านี้เกิดได้เฉพาะในกามบุคคลและรูปบุคคลเท่านั้นเกิดในอรูปบุคคลไม่ได้การจำแนกจิตสี่สิบสองที่อาศัยวัตถุรูปเกิดไม่แน่นอนโดยอาศัยโดยวัตถุรูปหก เทวจัตตาสีละนิสายะจะอนิสายะชายเร หนึ่งจิตที่อาศัยจักขุวัตถุเกิดขึ้นโดยแน่นอนไม่มีสองจิตที่อาศัยโสตวัตถุเกิดขึ้นโดยแน่นอนไม่มี โดยไม่แน่นอนไม่มีสามจิตที่อาศัยฆานวัตถุเกิดโดยไม่แน่นอนไม่มีสี่จิตที่อาศัยชิวหาวัตถุเกิดโดยไม่แน่นอนไม่มีห้าจิตที่อาศัยกายวัตถุเกิดโดยไม่แน่นอนไม่มีหกจิตที่อาศัยหทัยวัตถุเกิดโดยไม่แน่นอนมีสี่สิบสองดวงคือโลภะมูลจิตแปดโมหะมูลจิตสองมโนทวาราวชนะจิตหนึ่งมหากุศลจิตแปดมหากิริยาจิตแปดอรูปกุศลจิตสี่อรูปกิริยาจิตสี่โลกุตระจิตเจ็ดเว้นโสตาปัตติมรรค จิตสี่สิบสองดวงเหล่านี้อาศัยหทัยวัตถุเกิดไม่แน่นอนนั้นเพราะจิตเหล่านี้เกิดในปัญจโวกรภูมิก็ได้เกิดในจตุโวกรภูมิก็ได้ถ้าเกิดในปัญจโวกรภูมิก็อาศัยหทัยวัตถุเกิดถ้าเกิดในจตุโวกรภูมิก็ไม่ได้อาศัยหทัยวัตถุเกิด อรูปอรูปวิบากจิตสี่ไม่ได้อาศัยวัตถุรูปเกิดโดยแน่นอน ปากรูปาอนิสิตาชายเล จิตที่ไม่ได้อาศัยวัตถุ รูปโดยแน่นอนมีสี่คืออรูปวิบากจิตสี่เพราะอรูปวิบากจิตสี่ดวงนี้เกิดเฉพาะในอรูปภูมิ ซึ่งเป็นภูมิที่ไม่มีรูป ฉะนั้นจิตสี่ดวงนี้จึงไม่ได้อาศัยวัตถุรูปเกิดโดยแน่นอน การจำแนกเจตสิกสิบสองโดยวัตถุรูปหก หนึ่ง เจตสิกที่อาศัยจักขุวัตถุเกิดโดยแน่นอนไม่มี เจตสิกที่อาศัยจักขุวัตถุเกิดโดยไม่แน่นอนมีเจ็ดดวงคือ สัพพจิตตสาธารณเจตสิกเจ็ดที่ประกอบกับจักขุวิญญาณจิตสอง สอง เจตสิกที่อาศัยโสตวัตถุ ฆานวัตถุ ชิวหาวัตถุ กายวัตถุ เกิดโดยแน่นอนไม่มี เจตสิกที่อาศัยโสตวัตถุ ฆานวัตถุ ชิวหาวัตถุ กายวัตถุ เกิดโดยไม่แน่นอนมีเจ็ดดวงคือ สัพพจิตตสาธารณเจตสิกเจ็ดที่ประกอบกับโสตวิญญาณจิตสอง ฆานวิญญาณจิตสอง ชิวหาวิญญาณจิตสอง กายวิญญาณจิตสอง สาม เจตสิกที่อาศัยหทัยวัตถุเกิดโดยแน่นอนมีหกดวง คือโทจตุกะเจตสิกสี่ อปมัญญาเจตสิกสอง เพราะว่าโทจตุกะเจตสิกสี่ดวงนี้ย่อมเกิดในกามภูมิเท่านั้น ส่วนอปมัญญาเจตสิกสองก็เกิดได้ในปัญจโวการภูมิเท่านั้น เจตสิกที่อาศัยหทัยวัตถุเกิดโดยไม่แน่นอนมีสี่สิบหกดวงคือ อัญญสมานเจตสิกสิบสาม อกุศลเจตสิกสิบ เว้นโทจตุกะสี่ โสภณเจตสิกยี่สิบสาม เว้นอปมัญญาสอง รวมสี่สิบหก สี่ เจตสิกที่อาศัยวัตถุรูปเกิดโดยแน่นอนมีหก คือ โทจตุกะเจตสิกสี่ อปมัญญาเจตสิกสอง เจตสิกที่อาศัยวัตถุรูปเกิดโดยไม่แน่นอนมีสี่สิบหกดวงคือ เจตสิกสี่สิบหก เว้นโทจตุกะเจตสิกสี่ อปมัญญาเจตสิกสอง หมายความว่าเจตสิกสี่สิบหกดวงเหล่านี้ ถ้าเกิดในปัญจโวการภูมิก็อาศัยวัตถุรูปเกิด ถ้าเกิดในจตุโวการภูมิก็ไม่ได้อาศัยวัตถุรูปเกิด จบวัตถุสังคหะ จบปริเฉทที่สาม